สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ สวัสดีนะคะ เรามาดูนะคะก็ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ขยับขยายย้ายท่อนะคะ
ตอนนี้เรากำลังกลิ้งท่อกันอยู่นะ เอฟ ซี นะ เพื่อนหน่อยไปกลิ้งท่อกับเขา
นี่
พี่เน่งงานมากเลยพี่เน่ง
พี่เน่งพักไม่ไหวแล้ว ดันก่อนเขาอันนั้นดันก่อนแล้ว
ดันสองคน
นะครับผม แอดใน ค้อนวะ
ต้องเอาแม่โคปักให้มันเรียบก่อนนะลุง มือกล้องสมัครเล่นนะ จริงเลยป่ะไม่สมัครเล่นได้เนาะ
บอก
เอามาเห็นเป็นปอปลาแล้วกัน มิโซะวะ
ใช่พอปอปลาล็อกปุ๊บเราก็ค่อยเอาคนดันเข้าไปให้มันสวมล็อกเข้ากัน
ไม่โซ่ไม่โซ่วะเนี่ย
ไม่ได้ครับต้องเป็นล็อกล็อก
ต้องต้องล็อกข้างเดียวเราก็ดึงเข้ามา
แหมโซ่หอยหมายถึง
อ๋อไม่ได้ถ้าโซ่หอยไม่ติดเข้าได้ไหนเรียนต้องดันเข้าไปใช่ปอปลา
เข้าใจอยู่ เขาไปคล้องก็ปอปลาแล้วก็ไปคล้องก็ ไม่โค้ง
อะไรคือปอปลา
โอ้ยเสื้อ
อะไรคือปอปลาเป็นตัว เอส ได้ไหม เป็นตัว เอส ได้ไหม
ตัวยังก็ได้ แต่ว่ามันก็
เธอเป็นหัวใจ
ปอปลาก็สิง่ายกว่ากันเดี๋ยวเขาเห็นนะ
ทำไมคือเป็นยังคือเป็นปอปลา
เออ
เพราะว่าปอปลามัน
จะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนปอปลาหยุดก่อน
โอเคโอเค
บ่ได้อีหยังแต่ละมือแต่ละเวน
คือต้องทำคือต้องเอาเลเซอร์จับระดับดีกว่าผมว่า
ครับ
ผมดินตรงเนี้ย
บ่ได้ขุดลงอีกบ่
ต้องเอาลงอีก
ไหนขุดทำไม
ขุดได้หยังระดับน้ำมันมาจังสี่แหม่
นู้นสูงดูนะดูทางน้ำไหมเนี่ย
เออ
โอ้ยเป็นวิศวกรวิศวกะนี่หว่า
บ่ขุดหลากับว่างทั้งนี่หลา
เอามือแมคโครมา
ผมไม่ใช่วิศวกรเนี่ยผมผมยังกะแม่นกว่าเลยเนี่ยมานี่นี่
เออ
นี่แม่นู่นน่ะ พี่บอกว่าพี่ขุดมันก็จะต่ำลง ถูกไหม
ถ้าต่ำลงอ่ะมันจะดีกว่ามันสูง
มันสิดีกว่ามันสูงไงวะนะต่ำลงแล้วนะมันจะหลอดไปไหน
น้ำไหลไปไหนเจ้าน้ำไหลไปทางไหน
ตรงไหนที่มันต่ำอ่ะเราไม่ต้องขุดเราขุดเพราะตรงที่มันสูงออก
มาดูวิศวกะคุยกัน
วิศวกะคุยกัน
คืนทำมากกว่านวดเปล่า แสดงว่าเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้นวดอย่างเดียวใช่ไหม
ผมเป็นแม่ครับ
มีหน้าล่ะสามณีจับไข่เลย
เอาง่ายๆถ้าเราจะวางท่อตอนนี้เราเราท่อลงไม่ได้เราต้อง เอาลูกลังลูกดินก่อน แล้วก็
เอาลูกลัง
เกียร์ระดับ ที่ต้องจับนู้นเห็นไหมนู่นน่ะ ที่จะให้น้ำไหลไปทางนู้นใช่ไหม
มีคนแอบส่องลุงนะคะ
มีคนมาแอบ
รอม
สูงอยู่นะพี่
รอม
แต่ลุงก็ต้องผมกันว่าถ้าตรงนี้
โทรศัพท์มาให้แน่อยู่นะ
แล้วเวลาเราดินอ่านดินมันจะจะบางกว่า
โทรศัพท์อยู่มุมเนี้ย
ยังไง ระดับดินที่ต้องสูงกว่าอยู่แล้วนะ
อยู่มุมเนี้ย ไอโฟนน่ะขาขาวๆน่ะ
ยังไงครับถ้าน้ำมันไม่ไหลจริงมันก็ต้องมีโครงการ
มุมนั้นน่ะ
หรือว่าจะให้มันนั้น
เดินเข้าไปอีก
ดึงลงไปอย่างเงี้ย
ตอนนี้ทีมช่างกำลังปรึกษากันอยู่
ถ้าลุงลงที่มาก้อนลุงเลย รถไถดัน
อ่านี่นะคะคนที่สองแอบส่องก็ลงมาแล้วนะคะ
ก็สรุปงานวิศวกะตอนนี้ก็จะเอา
ใช้รถไถแล้วครับผม
พี่แม่อย่าต้องไปรับป้า
บ้านไหนนี่ไหนก่อนนี่ไหนต้องลงเรียบร้อยป่ะ
รถไถดันครับ เอารถไถดิ่งล่องเลยครับ
อ๋อไปไถ
จะจะทำยังไงจะทำยังไง ทำยังไง
แล้วโกมีมีดเหรอ
มือมันไง
อ่าแล้วปาดได้ไงมือทำไงครับ
ปาดได้ดิ
มันไม่มีมีดรถไถมันยังมีมีด
ถ้ามีมีดก็ทำไมไม่เอาไปหั่นผักล่ะครับ
โอ้ย
ก็เอาผักมาหั่นสิครับ
เริ่มไร้สาระ
เริ่มแล้วเริ่มไร้สาระ
มันสิว่างคอมัน
เริ่มเริ่มจะไม่ได้อะไรแล้ว
สูงนะครับ ก็คุณสูงภาษีนางลงไปทางทางหนองบัว
อันนี้ก็
ไม่ใช่ของไทยยังต้องไป หากล่องมันกระบอกไง
เพิ่นให้ถือเพิ่นให้ถือ
ให้ทายแบบหมู่บ้านอีก
เอฟซีด่าเขา
ไอ้ตัวนี้เราได้
ช่วยเพิ่น
ผมแม่นกับเพื่อนบอกว่าเพื่อนให้ทายเอาพี่เซ่ทายผมสิโยกเพื่อนบางสิบอกลุงมาจับผมสิโยกมันว่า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  เลย เพื่อนว่ามาเนาะจะได้
ไปกับไปจ่ายเงิน
ให้บาทนี่
ไปกับไปจ่ายเงินอยู่
ถือทำไมกล้องลงทำไมไม่ช่วยไปลุงยกโอ้ย เอฟ ซี ก็บอกฟังทีแรกเนาะมันก็บอกว่า
ก็เข้าใจ
ไอ้ถือ
เอาเอาเอา
ใต้ครับยัง
เมื่อกี้ เอฟ ซี ไม่ได้อยู่ระบายจะไม่รู้นะ
เมื่อวานตอนไปเอาแบบแบบมันน่ะ แบบมันเอามามัดเสร็จแล้วมัดจำนุกก็ไปจ่ายเรียบร้อยลุงเลยบอกว่าพี่ชัยถือกล้องให้ผมหน่อยผมเลยบอกว่าลุงอะมาถือกล้องของลุงเดี๋ยวผมจะยกขึ้นรถเอง ไม่ต้องไม่ต้องพี่ชัยถือกล้องเลยผมจะยก ผมแกว่าทำงานช้าไม่ทันใจ
เนี่ย
ลุงก็เลยยกเองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสุดท้ายทัวร์ลงครับทำไมไม่ช่วยลุงยกพากันถือแต่กล้องทำคลิปโอ้ย
ข่อยไปนางจ่ายเงินอยู่
นี่แหละครับที่ไปที่มา
ฝากบอก เอฟ ซี นะคะ ถ้ายังไง
ข่อยไปโอนเงินข่อยไปโอนเงิน
อันนี้โอนเงิน
อันนี้อันนี้แผนก
แผนกจ่ายเงินครับแผนกโอนไว้ครับ
ลุงลุงแกจะเน้นทำจะไม่ค่อยเน้น
ถือกล้องลุงแกไว้
คือบางทีเราอยู่หน้างานเราจะรู้เนาะ
ลุงแกให้แกจะทำเองแล้วแกก็จะเรียงเอง
อืม
อย่างเงี้ยคือจะเอาตัวยาวตัวกลางแล้วก็ตัวสั้นทับแล้วก็มัด
อืม
อย่างเงี้ย
อยู่หน้างานจะรู้ว่า
เอาเครื่องให้อย่างเงี้ย
อะไรเป็นอะไรแต่ส่วนมากบางที เอฟ ซี ไม่เข้าใจ
ผมให้ผมถ่าย
ทำไมไม่มาลงคนนี้
ถ่ายเห็นเล่าเนี่ย
คนนี้เนี่ย
ถ่ายเห็นแล้ว
ทำตาทำไมไม่มาลงคนนี้บ้างเนาะ
ช่วงนี้งดรถทัวร์ครับผม
งดรถทัวร์เหรอคะ
ครับวันนี้เย็นนี้บ่ายนี้
เที่ยวแล้วใช่ไหม
บ่ายนี้ดินก็จะมาลง
อ้าว
บ่ายนี้
บ่ายนี้เหรอคะ
บ่ายนี้ครับ
ลงลงตรงไหนคะพี่
ตรงนี้แหละครับ
อ๋อลงตรงนี้อ๋อ
ที่ลุงสั่งเมื่อกี้ไหม
ใช่
ลงลง
แล้วค่ะ
อ่าทำไม
เขาบอกบ่ายนี้
อืม
ลูกหลัง
อืม
ทำไมพรุ่งนี้เมื่อกี้บอกบ่ายนี้
เมื่อกี้ก็บอกอยู่แล้วตอนนั้นเห็นลุงจิมเขาบอกอ๋อสรุปแล้วก็
วันนี้วันนี้บ่ายนี้
อันนั้นอันนั้นตรงโน้นต่างหากอันนี้อันนี้ต่างหาก
โอเค
ด้วยกันโอเควันไหนก็เหมือนกัน
โอเค
ครับ
จะพิมพ์มาอีกแล้ว
เด็กเสียนเอามาแล้วมาเหมือนเราดิ
แล้ว
บัวไม่ในเพิ่นเห็น
โอ้วันนี้คนมาเยอะนะพี่น้อง
ไปทางโน้นที่ว่าเขามีอะไรกันบ้าง
บรรยากาศล่าสุดก็
ตรงนี้ยังไม่จบ
เอาตรงนี้ยัง
ไม่รู้จะทำอะไรนะ เอฟ ซี
เอาแม่โคคูดทางไห้มัน
เอารถไถมาดันกันเราแม่
แล้วเพิ่นว่าสิเอารถไถผามันดึงเอาแม่โคปั๊บเลยนะเพิ่นว่า
เอาดินมาเท
อีกคนนึงเอาแมคโครอีกคนนึงเอารถไถสรุปเอาจอบดีกว่า
เอาไปไปไปจกผู้ละหน่วยมาเลย
ยกคนละหน่วย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ